รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้รับเหรียญเงินและเหรียญทองแดงในการประกวดผลงานนวัตกรรมในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษา หลักสูตรเทคโนโลยีมหาบัณฑิต เทคโนโลยีสิ่งทอ เครื่องนุ่งห่มและแฟชั่น คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น ราชมงคลพระนคร ในโอกาสรับรางวัลเหรียญเงินและเหรียญทองแดง จากการส่งผลงานนวัตกรรมเข้าร่วมกิจกรรมการประกวดผลงานนวัตกรรม สายอุดมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ กรุงเทพ ได้แก่นายธีรพัฒน์ปัญญาเพียร รางวัลเหรียญเงิน จากผลงานเรื่อง กระเป๋าผ้าจากเศษด้ายเหลือใช้ ในโรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอ โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตนพล มงคลรัตนาสิทธิ์ อาจารย์ณัฐดล รุ่งเรืองกิจไกร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และอาจารย์นวรัตน์ชาติวิวัฒน์พรชัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นที่ปรึกษา และนางสาวหทัยทิพย์ศรีชมพู และนายเจรเมศสุภารัตน์ รางวัลเหรียญทองแดง จากผลงานเรื่อง ชุดอุปกรณ์การทาผ้าบาติก จากแป้งหัวบอน และเพ้นด้วยสีจากธรรมชาติ โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตนพล มงคลรัตนาสิทธิ์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์จรูญคล้ายจ้อย เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน